สวัสดีค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเห็ดที่หายากและมีราคาค่อนข้างแพงนะคะ ที่เห็นนี่คือเห็ด Hen of the Woods หรือเห็ดแม่ไก่ค่ะ จะมีแม่ไก่สีเทากับแม่ไก่สีน้ำตาล ที่เขาเรียกเห็ดแม่ไก่นั้นเพราะว่าลักษณะของเห็ดเหมือนกับแม่ไก่ที่หมอบอยู่โคนต้นไม้ค่ะ อย่างที่เห็นนั้นดอกจะสวยมากๆ แม่ไก่บางพุ่มนั้นสวยมากค่ะ เป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อย รสชาติกรุบๆ เนื้อเห็ดหวาน ไม่ได้มีอยู่ทุกป่านะคะ หายากมากๆเลย ส่วนเกาะนี้จะไปเกิดอยู่ที่สนามหน้าบ้านคน เป็นเห็ดที่ชอบเกิดอยู่โคนต้นโอ๊ก บางครั้งคือนานๆครั้งจะไปเจอที่โคนต้นเมเปิลค่ะ ก็จัดว่าเป็นเห็ดที่มีราคาแพง ตรงนี้เป็นกอที่สวยมากๆค่ะ ไปเจอ 5 กอสวยจริงๆ กลีบดอกนั้นใหญ่มากค่ะ รสชาติอร่อยจริงๆ แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้เกือบ 3 เดือน โดยที่เห็ดไม่เน่าเลยนะคะ หรือจะเก็บในรูปของฉีกเป็นเส้นๆ แล้วก็ตากแห้งเอาไว้ใช้ค่ะ รสชาติก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม ดูกอเนี้ยค่ะ กลีบดอกใหญ่มาก และนี่เป็นเห็ดหลินจือหมื่นปี เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ หลินจือนั้นก็เป็นเห็ดมีราคาแพง มีอยู่หลายสายพันธุ์เลยนะคะ ต่อมาก็คือ Chicken of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่ส้ม เมื่อก่อนจะเรียกว่าเห็ดเนื้อไก่ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับเนื้ออกไก่ที่ต้มแล้วเอามาฉีกค่ะ เป็นเห็ดที่มีราคาแพง แต่ว่าไม่ถือว่าแพงมากค่ะ ยังไม่เคยเห็นเห็ดแม่ไก่ส้มเนี่ยวางขายในตลาดเลยนะคะ ถ้าถามว่าอร่อยไหม ไม่อร่อยค่ะ ต้องเก็บดอกที่ยังอ่อนๆนะคะ ดอกขนาดนี้ก็ยังนับว่าแก่จะไม่อร่อย ต่อมาคือไลออนเมนหรือแผงคอสิงโต นี่เป็นเห็ดราคาแพง มีรสชาติอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ หายากจังเลย หมายถึงในป่าที่ไปเดินหานะคะ หายากมากๆ มีรสชาติอร่อยหวาน คล้ายๆกับบอกลักษณะ บอกรสชาติยากมากค่ะ หวานอร่อย เหมือนกับกินลูกชิ้นปลา บอกไม่ถูกค่ะ และนี่คือเห็ดโมเรล เป็นเห็ดราคาแพง พาวหนึ่งก็ 60 เหรียญนะคะ เขาบอกว่าเป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อย ปีนี้จะต้องลองเก็บมาผัด เพราะว่ายังไม่ได้ชิมรสชาติของเมอเรลเลย จึงบอกไม่ได้ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าเคยเก็บแต่เก็บมาเก็บจนแช่ตู้เย็นไว้เห็ดเน่าก็เลยไม่ได้กิน จึงบอกรสชาติไม่ได้จริงๆค่ะ นี่เป็นเพียงบางส่วนนะคะที่เป็นเห็ดราคาแพงที่เก็บมา ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ